Queen Mary University of London นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยอยู่ใจกลางเมืองลอนดอนนะคะ การเดินทางสะดวกมาก ๆ เลยนะคะ
ปรึกษาเรียนต่อ UK USA ออสเตรเลียกับพี่วิน Education ตัวแทนอย่างเป็นทางการกว่า 200 มหาวิทยาลัย
พี่วินมีแจกโค้ดลับท้ายคลิป พร้อมข้อมูลทุน ดูให้จบนะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Queen Mary University of London นะคะ ซึ่งจะเป็น campus ที่ Mile End Campus นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ bus stop ซึ่ง bus stop นะคะจะเป็นของ Queen Mary University เลย เพราะฉะนั้นน้องๆ คนไหนที่มาเรียนที่ campus นี้นะคะ สามารถที่จะลงรถบัสตรงนี้ได้ เราเดินไปไม่ถึง 100 เมตรนะคะ เราก็จะถึงมหาวิทยาลัยเลยนะคะ Queen's Building นะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอยู่ใจกลางเมืองลอนดอนนะคะ การเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ มีหลาย building นะคะ เข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
วันนี้พี่วินจะพามาทำความรู้จักกับ Queen Mary University of London มหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ใจกลางลอนดอน พร้อมชื่อเสียง และคุณภาพการศึกษาระดับโลก เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยกลุ่มรัสเซลที่นี่เขาโด่งดังด้านกฎหมายสุดๆ ด้วยดีกรีอันดับ 7 ด้านกฎหมายของ UK และยังมีสาขากฎหมายที่กตรับรองเยอะที่สุดใน UK ด้วยนะคะ สาขาอื่นๆ ก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ วิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรรมศาสตร์ เพราะที่นี่เขาลงทุนกว่า 200 ล้านบาท เพื่อสร้างห้องแลบที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการทำวิจัยและพัฒนาความรู้ของนักศึกษา สาย Business and Management ของที่นี่เขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เพราะที่นี่เน้นการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และยังมีconnection กับบริษัทชั้นนำใน UK ทำให้น้องๆ มีโอกาสได้ไปฝึกงานกับบริษัทใหญ่ หรือได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ที่จะช่วยเสริมประสบการณ์ในสายงานนี้ด้วยค่ะ ห้องสมุดของที่นี่เรียกได้ว่าครบจบ เพราะมีบริการที่ทันสมัย และช่วย support การเรียนของนักศึกษาเป็นที่สุด ยังไม่หมดนะคะสำหรับใครที่คิดว่าเรียนมหาวิทยาลัยใจกลางลอนดอนแล้ว ที่พักต้องแพงแน่ ๆ ผิดค่ะ เพราะที่ Queen Mary เขามีที่พักให้กับนักศึกษาเยอะมาก ๆ เลยค่ะ และที่สำคัญการันตีหอพักให้กับนักศึกษาทุกระดับชั้น ค่าหอพักเริ่มต้นเพียง 170 ปอนด์ต่อ week เท่านั้น ถือเป็นราคาที่ไม่แพงเลย เมื่อเทียบกับการอยู่ในลอนดอนที่ค่าครองชีพสูงขนาดนี้ค่ะทำให้การเรียนที่นี่สะดวกสบายทั้งเรื่องการศึกษาและที่พักเลยค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนที่จะไปเรียนต่อที่ Queen Mary เพื่อให้ได้รับการพิจารณาออก offer จะต้องมี GPA ขั้นต่ำ 2.7 แอบกระซิบว่าบางหลักสูตรสามารถพิจารณาที่ GPA 2.5 ได้ IELTS ขั้นต่ำ 6.5 และยังมีทุนการศึกษาสำหรับน้องๆ เด็กไทยด้วยนะ เต็มจำนวน มีจำนวนจำกัดสมัครแบบ Fast Track ทักหาพี่วินด่วน
Win Education ตัวแทนอย่างเป็นทางการของ Queen Mary University of London น้องๆ คนไหนสนใจมาเรียนที่ Queen Mary ติดต่อพี่วินได้เลยนะคะ